สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ขนส่งลำปางนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะไปกรุงเทพนะคะ มีกระเป๋าสามใบ <laughs> ไปกรุงเทพ ไปธุระ เดี๋ยวจะรีบกลับ <laughs> กลับวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้ เวลาก็ สิบโมงครึ่ง รถออก รถออก สิบ รถออก สิบเอ็ดโมงครึ่ง รถสมบัติทัวร์ แต่ตอนนี้รถยังไม่มานะคะ แต่ถ้ารถมาแล้วรถจะไปจอดตรงนู้น ตรงนี้เป็นที่ช่องซื้อตั๋ว
คุณบัวเขียวนะคะ คุณชยานิตคุณธนกรคุณอัครอัครนิรุตคุณเสวตโชติที่จะเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ในรอบเวลา
นู่น ชานชาลาที่ห้า
สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที
มีกระเป๋าสามใบ
ขณะนี้รถตู้จอดชานชาลาที่ สิบสี่ นะคะ กรุณาขึ้นรถได้แล้วค่ะ คุณบัวเขียว คุณชยานิตคุณธนกร คุณอัครนิรุตคุณเสวตโชติ
ร้อนมาก
ที่จะเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่นะคะขณะนี้รถจอดชานชาลาที่
ประกาศเสียงดัง
สิบสี่ นะคะ
ประกาศเสียงดัง
กรุณาขึ้นรถได้แล้วค่ะ
ตรงนี้เป็นทางขึ้นชั้นสองไปห้องน้ำได้ อืม นู่นรถจะจอดตรงนู้น มีกระเป๋ามาสามใบ จะไปกรุงเทพนะคะ ไปกรุงเทพนะคะ ขึ้นรถสามสมบัติทัวร์ เราจะรีบกลับนะ เดินทางปลอดภัยจ้า <laughs> นี่ กระเป๋ามีหนึ่ง สอง สามใบ ไม่หนักเท่าไหร่ <laughs> เอา <laughs> ทั้งหมดสามกระเป๋ามีแต่เสบียงไม่มีเสื้อผ้า <laughs> เสื้อผ้า เสื้อผ้าอยู่ที่บ้านที่กรุงเทพเยอะแยะ <laughs> บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ตาโขทัยวิโร